จะมีหวัง
ชีวิตไม่จีรัง แต่แผ่นดินต้องยั่งยืน อยากเห็นเธอฟื้นคืนและสดใส ถ้าตัวฉันเองยังหายใจ จะยากเย็นแค่ไหนก็ไม่ท้อ แต่มีเพียงสองมือ กับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็นไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่ไกล เพื่อประเทศไทยของทุกคน
เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลในปี 2559 ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จเถลิงถวัลย์ระยะราชสมบัติครบ 70 ปี และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบใน 12 สิงหาคม 2559 ที่กำลังมาถึง รัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมมือกับหน่วยที่เกี่ยวข้องจัดโครงการบูรณาการตามแนวทางประชารัฐร่วมใจปลูกป่าเสริมความชุ่มชื้นเพิ่มผืนป่าและสร้างแหล่งต้นน้ำแหล่งน้ำต้นทุนภายใต้แนวคิด 9 สัปดาห์สู่วันมหามงคล โดยการโปรยเมล็ดพันธุ์พืช 10 ชนิดทางอากาศได้แก่มะค่าโมงไผ่รวกไผ่ซางนวลไผ่ป่าสาทรแสมสารสีเสียดแก่นอินทนินน้ำมะค่าแต้และขี้เหล็กบ้าน เพื่อควบคู่ไปกับการปฏิบัติการฝนหลวงในแต่ละวันในผืนป่าทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เข้าถึงยากได้แก่พื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักอุทยานแห่งชาติเขาค้อและอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ระยะเวลาดำเนินการเริ่มตั้งแต่ 12 มิถุนายน ถึง 30 กันยายน 2559 นอกจากจะเป็นการปลูกป่าต้นน้ำแล้ว ยังสร้างแหล่งอาหารให้กับสัตว์ป่าอีกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้เน้นย้ำในทุกเวทีการประชุมก็คือการน้อมนำแนวทางพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ของปวงชนชาวไทย โดยเฉพาะในเรื่องป่าน้ำดิน เกษตรกรรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิต และทรัพยากรมนุษย์ที่ยั่งยืน เช่น แก้มลิง ขนมครก ฝายชะลอน้ำ ป่าชุมชน เกษตรทฤษฎีใหม่ ไร่นาสวนผสม โดยได้นำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านี้มาประยุกต์ต่อยอดขยายผลความสำเร็จ เพื่อจะผลักดัน ขับเคลื่อนในโครงการต่างๆของภาครัฐ ให้เกิดการบูรณาการทุกกระทรวงร่วมกันนะครับ ทั้งนี้ได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทั้งเทคโนโลยีสารสนเทศ ดาวเทียม แอปพลิเคชันบนมือถือ มาประยุกต์ใช้ เช่น การทำฐานข้อมูลกลาง การจดทะเบียนเกษตรกร ศูนย์กลางแอปพลิเคชันภาครัฐ การโซนนิ่ง เกษตรแปลงใหญ่ ฝายประชารัฐเป็นต้น ทั้งนี้ต้องเชื่อมโยงองค์ความรู้ส่งให้ถึงมือประชาชน โดยเฉพาะเกษตรกร อาชีพอิสระ ผู้มีรายได้น้อย 1. ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล 7,424 แห่งทั่วประเทศ ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ร่วมกับศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน กศน.นะครับ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรด้วยนะครับ 2 ก็คือศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าการเกษตร 882 แห่งของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และ 3 ศูนย์ดิจิทัลชุมชน 2,000 แห่งของกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ซึ่งในการขยายโครงการบรอดแบนด์ฟรี Wi-Fi ก็จะเพิ่มการกระจายสู่ชุมชน 10,000 แห่งทั่วประเทศ เพื่อจะยกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอนาคตนะครับ ทั้ง 3 ศูนย์ดังกล่าวนั้น เราจะต้องหาจุดเชื่อมต่อให้ได้ ซึ่งได้มอบหมายให้กับกระทรวง ICT ไปให้เกิดการบูรณาการร่วมกันทุกศูนย์นะครับ ทุกกระทรวงเพื่อจะเพิ่มศักยภาพ ซึ่งกันและกันใช้จ่ายงบประมาณอย่างประหยัดและคุ้มค่า ทั้งนี้ก็เพื่อจะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่เศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลสู่ Thailand 4.0 ที่จะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนตลอดไป สำหรับในเวทีระหว่างประเทศทุกครั้ง ผมและผู้แทนรัฐบาล รัฐมนตรี รองรัฐมนตรี นอกจากจะเป็นการประชุมหารือไปตามประเด็นหรือตามวัตถุประสงค์ของการประชุมแล้ว เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมถึงการขยายความร่วมมือระหว่างกันในกรอบต่างๆแล้ว ผมก็ได้ให้น้อมนำหลักการของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชี้ให้เห็นถึงแนวทางการพัฒนาที่สร้างความสมดุลในทุกมิติ ให้ทุกประเทศได้ไปพิจารณานะครับ ทั้งในเรื่องของความมั่นคง เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อม อย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริง สอดคล้องกับ วัตถุประสงค์หรือว่าหลักการของสหประชาชาตินะครับคือการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้เกิดกับสำหรับมวลมนุษยชาติของทั้งโลกนะครับเช่น 1. การประชุมระดับสูงสมัชชาสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติครั้งที่ 2 ณ สำนักงานใหญ่โครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติกรุงไนโรบีประเทศเคนยา ประเทศสมาชิกจำนวน 192 ประเทศ ที่ต้องการกำหนดทิศทางการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อมของโลกในภาวะปัจจุบันและกำหนดทิศทางเป้าหมายการพัฒนาในอนาคตปี 2573 ในที่ประชุมต่างให้การยอมรับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงว่าเป็นแนวทางหนึ่งที่จะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนดังปรากฏในรายงานผลการศึกษาของ UNEP นะครับเกี่ยวกับการเพิ่มความร่วมมือแบบใต้ๆและการเสริมสร้างขีดความสามารถของประเทศกำลังพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจสีเขียว 2. การประชุมสุดยอดเอเชียด้านความมั่นคงหรือ IISS Shangri-La Dialogue ครั้งที่ 15 ณ สาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งเป็นเวทีหารือระดับสูงด้านความมั่นคงของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งผมได้เน้นย้ำความสำคัญของการส่งเสริม การพัฒนาควบคู่กับความมั่นคงอันเป็นรากฐานของการสร้างความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม เนื่องจาก การที่จะมีปัญหาความมั่นคงของมนุษย์ ที่มีความขัดแย้งนะครับก็จะบั่นทอนความมั่นคงของประเทศในทุกมิติและทุกภูมิภาคได้ในปัจจุบันรัฐบาลไทย ได้เน้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุก็คือการพัฒนาจากภายใน ตาม แนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและใช้นโยบายประชารัฐในการขับเคลื่อนเพื่อให้ทุกภาคส่วนของสังคมเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงมีประสบการณ์ด้านการพัฒนาด้วยพระองค์เองมากว่า 40 ปี ได้ทรงดำเนินงานพัฒนาโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง 3. การประชุมกลุ่ม G77 ที่ไทยได้รับเกียรติให้เป็น ประธานกลุ่ม ในปีนี้นะครับมีสมาชิกกว่า 130 ประเทศ ผมก็ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่ง ศูนย์การศึกษาเขาหินซ้อนห้วยทรายอ่าวคุ้งกระเบนภูพานห้วยฮ่องไคล้พิกุลทองนะครับ เพื่อให้ ทุกประเทศได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของแต่ละประเทศสมาชิกนะครับไม่ได้ไปบังคับเขาให้เขายอมรับในหลักการเหตุผลแล้วก็สิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ด้วยตานะครับในศูนย์ต่างๆได้นำพาเข้าไปเยี่ยมชมด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อจะเป็นการ เร่งการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG 2030 ร่วมกันทุกประเทศ ต่างอยู่ในห่วงโซ่เดียวกันนะครับ ตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางตั้งแต่เพาะปลูกผลิตแปรรูปสร้างนวัตกรรมและการตลาด ดังนั้นเราจำเป็นต้องพัฒนาไปด้วยกันนะครับเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทั้งนี้ผมก็อยากให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในสมบัติที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยให้เป็นสมบัติของชาติแล้วก็จะเป็นต้นแบบหนึ่งของการพัฒนาอย่างยั่งยืนของโลก ในปีมหามงคลนี้ ก็ครบรอบ 10 ปีนะครับที่สหประชาชาติได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ของโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติก็ขอให้ทุกภาคส่วนได้น้อมนำไปสู่การปฏิบัติให้บังเกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อประโยชน์สุขเพื่อความอยู่ดีมีสุขของปวงชนชาวไทยด้วยนะครับ ปัจจุบันนั้นรัฐบาลได้ผลักดันมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ปีการผลิต 2559 ถึง 2560 ตามที่กระทรวงเกษตรได้เสนอมาจำนวน 3 โครงการวงเงินรวมราว 930 ล้านบาทอันได้แก่โครงการส่งเสริมสนับสนุนการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิที่มีคุณภาพดีให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ กลุ่มเป้าหมายในแหล่งปลูกข้าว หอมมะลิใน 23 จังหวัด 1,280 หมู่บ้าน 64,000 ครัวเรือน หรือครัวเรือนละไม่เกิน 125 กิโลกรัมคิดเป็นพื้นที่เพาะปลูก 640,000 ไร่ อีกโครงการหนึ่งคือโครงการปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวไปปลูกพืชที่หลากหลายไร่นาสมผสมในฤดู ทำนาปีนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งการทำนาปลังปี 2560 โดยการส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการกลุ่มเป้าหมายเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ 22 จังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยา 60,000 ครัวเรือนในพื้นที่ 300,000 ไร่ให้รวมตัวกันเป็นกลุ่มผลิตเพื่อสะดวกต่อการบริหารจัดการในด้านการจัดการเรียนรู้การผลิตการจัดการผลผลิตและการตลาดให้มีความเหมาะสม ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกษตรกรที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการนั้นได้มีโอกาสเรียนรู้ในกิจกรรมทางเลือกให้มีรายได้ระหว่างการลดรอบการปลูกข้าวในฤดูนาปรังนะครับซึ่งเรามีน้ำน้อยอยู่ในปัจจุบัน โครงการต่อไปคือโครงการสนับสนุนสินเชื่อให้แก่กลุ่มชาวนาผู้ผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการทำนาปี ได้แก่สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนที่ผ่านความเห็นชอบเป็นกลุ่มการผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่ จากคณะอนุกรรมการนโยบายและพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ ของจังหวัดจำนวน 426 กลุ่ม ที่ผลิตข้าวแบบแปลงใหญ่ที่จะเสนอขอรับการสนับสนุนเงินกู้วงเงินกู้กลุ่มละไม่เกิน 5 ล้านบาทโดยรัฐบาลรับภาระดอกเบี้ยแทนในอัตราร้อยละ 3.51 ต่อปี คิดดอกเบี้ยจากสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชน ในอัตราเพียงร้อยละ 0.01 ต่อปี ระยะเวลาชำระเงิน คืน เงินต้นนะครับไม่เกิน 12 เดือน นอกจากนี้มีการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเพื่อจะเสริมสร้างความมั่นคงในอาชีพรัฐบาลโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีณศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อเป็นการเปิดฤดูการผลิตใหม่ และเป็นแหล่งศึกษาดูงานในพื้นที่ ที่จะทำให้เกษตรกรได้รับการบริการของหน่วยงานต่างๆ เช่น การเตรียมความพร้อมองค์ความรู้เพื่อจะวางแผนการผลิต การเข้าถึงปัจจัยการผลิต การบริหารจัดการความเสี่ยง และการสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกร โดยได้กำชับให้ทุกหน่วยงานในสังกัด ได้มีการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ใช้พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 882 ศูนย์ เป็นศูนย์รวมให้บริการแก่เกษตรกร ให้เห็นตัวอย่างของจริง ให้เห็นสิ่งที่ได้รับมาหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ เพื่อจะเสริมสร้างความมั่นคงในอาชีพ โดยจะเริ่มเปิดให้เกษตรกรเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ตามการเริ่มต้นการผลิตของแต่ละพื้นที่ มีเป้าหมายในภาพรวมทั้งประเทศ ทั้งนี้ต้องการให้ต้นทุนการผลิตข้าวลดลงเหลือ 3,000 ถึง 3,500 บาทต่อไร่โดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร และจะต้องคำนึงถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต และความเหมาะสมของพื้นที่เป็นหลักด้วยนะครับ สำหรับในด้านการพัฒนาความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ในการลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และการสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการภาครัฐ รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้จัดงาน OTOP Mid Year 2016 ภายใต้แนวคิดความหลากหลายทั่วไทยหาได้ที่เดียวนะครับ โดยเมื่อวันที่ 6-13 มิถุนายน 2559 ณ เมืองทองธานี ได้มีการรวบรวมผู้ประกอบการโอท็อปจากทั่วประเทศ มาออกร้านจำหน่ายสินค้าแก่ประชาชนกว่า 2,500 บูธ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี มีผู้เข้าเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าภายในงานกว่า 400,000 คน มียอดจำหน่าย 800 กว่าล้านบาทนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะยกระดับผลิตภัณฑ์โอท็อปให้มีคุณภาพ และได้มาตรฐานระดับสากล โดยให้ความสำคัญและสนับสนุนส่งเสริมใน 3 เรื่องหลักได้แก่ 1. การส่งเสริมและพัฒนาผู้ผลิต โดยการฝึกอาชีพ ค้นหาศักยภาพด้านการผลิต เพิ่มพูนความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพ และส่งเสริมเครือข่ายผู้ประกอบการ 2. การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานผลิตภัณฑ์ 3. การส่งเสริมช่องทางการตลาด ทั้งตลาดระดับชาติ ระดับภูมิภาค ระดับโลก ซึ่งจะเป็นการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่น ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้มีความหลากหลาย พัฒนาไปสู่การสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนาสินค้า OTOP แห่งอนาคต หรือ OTOP Next อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ เป็น OTOP Classic 4-5 ดาวนะครับ OTOP Premium เพื่อจะคัดเลือกและส่งเสริมไปจำหน่ายบนเครื่องบินสนามบิน โดยจะอำนวยความสะดวกในการจัดส่งณปลายทาง และในร้านค้าประชารัฐสุขใจ ซึ่งจะมีช็อปในปั๊มปตท 148 แห่ง เพื่อจะสร้างเครือข่ายการตลาดผ่านระบบออนไลน์ ให้ง่ายต่อการสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ และที่กำลังดำเนินการเพิ่มขึ้นมาก็คือบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัด ที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนต่อไป จากนั้นก็จะขยายไปสู่ OTOP แบรนด์เนมและ OTOP Go Inter เพื่อจะเป็นการขยายช่องทางการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ทั้งนี้เพื่อจะปลุกกระแสให้คนไทยได้หันมาใช้ผลิตภัณฑ์ OTOP กันมากยิ่งขึ้น โดยการส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปของรัฐบาลนั้นจะเป็นการสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พระองค์ทรงส่งเสริมการนำภูมิปัญญาไทยในท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จะก่อให้เกิดรายได้แก่ราษฎรจนพัฒนาเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งเป็นต้นทางของการพัฒนาต่อยอดมาเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปในปัจจุบัน จากมาตรการส่งเสริมดังกล่าวทำให้รอบปี 2558 ที่ผ่านมา ผลิตภัณฑ์โอท็อปมียอดจำหน่ายโดยรวมอยู่ที่ 109,000 ล้านบาท สำหรับปี 2559 ที่ผ่านมาแล้ว 7 เดือน ผลิตภัณฑ์โอท็อปมียอดจำหน่าย 74,000 ล้านบาท ซึ่งหากสามารถรักษาระดับนี้ได้จนถึงสิ้นปีคาดว่ายอดจำหน่ายจะเพิ่มขึ้นถึง 127,000 ล้านบาท จะสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาถึง17%ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการบริการภาครัฐเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปฏิรูประบบเศรษฐกิจไทย โดยรัฐบาลได้ดำเนินการครอบคลุมในทุกมิติทั้งประชารัฐการค้าการลงทุน จากต่างประเทศและในประเทศการแก้ไขกฎระเบียบ BOI การปรับแก้กฎหมายการลงทุนในระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานการพาณิชย์และการเข้าสู่ Thailand 4.0 โดยจะต้องดูแลไปถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการประกอบการธุรกิจด้วยนะครับเรากำลังปรับปรุง 10 เรื่องด้วยกัน สำหรับความมุ่งมั่นที่จะสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศนั้นจะต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาประเทศในทุกมิติทั้งในเรื่องการยกระดับภาคการเกษตรรวมไปถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม สำหรับการขับเคลื่อนการอำนวยความสะดวกในการประกอบการธุรกิจที่ผมกล่าวไปแล้วนั้น เป็นเรื่องสำคัญสำหรับการลงทุนของประเทศเรานะครับทั้งเอกชนเราเองแล้วก็จากต่างประเทศด้วย ทั้งนี้ได้อาศัยพื้นฐานของการรายงานจาก Doing Business ซึ่งมีผลการจัดอันดับความยากง่ายในการเข้าไปประกอบธุรกิจในประเทศต่างๆทั่วโลก ของธนาคารโลกนะครับ10 ด้านตั้งแต่การเริ่มต้นธุรกิจการขออนุญาตก่อสร้างการขอใช้ไฟฟ้า น้ำประปานะครับ แล้วก็โทรศัพท์ด้วยนะครับก็ขอให้รวมกันไปด้วยการจดทะเบียนทรัพย์สินการได้รับสินเชื่อการคุ้มครองผู้ลงทุนรายย่อยการชำระภาษีการค้าระหว่างประเทศการบังคับให้เป็นไปตามข้อตกลง และการแก้ไขปัญหาการล้มละลายซึ่งปัจจุบันจะต้องมีการพิจารณา4เรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องขั้นตอนเรื่องระยะเวลาเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องกฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้อง ผมก็ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานภาครัฐใน3เรื่องหลัก ก็คือ 1 การให้บริการผ่านศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จทุกเรื่องณ ศูนย์ One Stop Service แห่งเดียวกัน ได้มีการเน้นการบริการหน่วยงานมาครั้งเดียวขออนุญาตได้ทั้งก่อสร้างน้ำไฟโทรศัพท์เป็นต้นนะครับ 2. การนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เพื่อการดำเนินการธุรกิจของภาคเอกชนมีความสะดวกลดอุปสรรครวดเร็วโปร่งใสในการติดต่อขอรับการบริการจากภาครัฐ 3. เทคโนโลยีสารสนเทศแอปพลิเคชันในมือถือต่างๆมาให้บริการตามนโยบาย Digital Economy เพื่อลดขั้นตอนค่าใช้จ่ายระยะเวลาในการให้การบริการและการขออนุญาต และการเข้าถึงข้อมูลภาครัฐทั้งนี้ ความมุ่งมั่นและตั้งใจของรัฐบาลในการดำเนินการเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพภาครัฐอย่างต่อเนื่องนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งในเรื่องของการปฏิรูปนะครับซึ่งตั้งแต่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินนั้นเราจะต้องขับเคลื่อนทุกอย่างให้มีการขยายผลให้เอื้อต่อการลงทุนจูงใจผู้ประกอบการชาวไทยและชาวต่างชาติซึ่งจะส่งผลให้เกิดความสะดวกต่อการดำเนินการธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับคือต่างประเทศเขาก็ทำอยู่เหมือนกันเราก็จะไปลงทุนประเทศเขานะครับสะดวกรวดเร็วเช่นกันนะครับวันนี้เราต้องแก้ของเราไปด้วย ซึ่งจะมีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศมีภาพลักษณ์ที่ดีต่อการเข้ามาลงทุนของผู้ประกอบการในบ้านเราอีกด้วยนะครับก็ต้องเน้นในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันจะต้องไม่มีอีกต่อไปนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในประเทศที่มีผลจากการขับเคลื่อนประเทศตามนโยบาย digital economy ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการนำระบบการชำระเงินแบบ Any ID หรือระบบการชำระเงินแบบนานานาม มาใช้สำหรับการโอนจ่ายเงินภาครัฐให้กับประชาชน โดยทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2559 นี้เป็นต้นไป กระทรวงการคลังจะเปิดให้พี่น้องผู้สมัครใจลงทะเบียนในระบบ Any ID โดยประชาชนที่จะลงทะเบียนต้องมีข้อมูลอยู่ 3 อย่างคือ 1. เลขที่บัตรประชาชน 2. เบอร์โทรศัพท์มือถือ 3. เลขที่บัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติของรัฐบาล เพื่อความสะดวกสบายที่พี่น้องประชาชนจะได้รับในเบื้องต้น 2 ประการก็คือ 1. การโอนเงินสวัสดิการจากรัฐบาลในกรณีประสบภัยพิบัติ ผลผลิตตกต่ำเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหรืออื่นๆนะครับรวมทั้งเงินสวัสดิการของข้าราชการเช่นเงินบำนาญเบี้ยหวัด เงินบำนาญพิเศษ ผ่านระบบ Any ID นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผู้ลงทะเบียนระบุไว้ จะเป็นการอำนวยความสะดวกลดขั้นตอนมีทางเลือกรับเงินโอนจากรัฐบาลมากขึ้นได้รับเงินจากรัฐเร็วขึ้นนะครับ สำหรับเงินคืนภาษีจากกรมสรรพากรก็สามารถจะโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้ลงทะเบียนได้ทันที ไม่ต้องส่งเป็นเช็คขีดคร่อมทางไปรษณีย์เพราะปัญหาที่ผ่านมานั้นผู้รับรับได้บ้างไม่ได้บ้างบางครั้งก็ระยะทางไกลมารับเงินจำนวนน้อยนะก็ไม่อยากมาทำนองนี้นะครับก็ต้องดำเนินการให้เขาสามารถ มีความสะดวกโดยไม่ต้องเดินทางมานะครับเราจะเริ่มให้การบริการนี้หลังวันที่ 1 มกราคม 2560 เป็นต้นไป 2. การโอนเงินให้กันของพี่น้องประชาชนโดยใช้เบอร์มือถือแทนเลขบัญชีธนาคารปัจจุบันเราโอนเงินโดยใช้เลขบัญชีผ่านเครื่อง ATM อินเทอร์เน็ต และแอปพลิเคชันไปยังบัญชีธนาคารต่างๆรวมกันทั้งประเทศกว่า 76 ล้านบัญชี ค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ครั้งละ 25-35 บาทแต่ระบบ Any ID ใช้แค่เบอร์มือถือสามารถโอนเงินให้กันได้โดยไม่ต้องจำเลขบัญชีค่าธรรมเนียมถูกกว่าเมื่อเทียบกับการโอนเงินแบบเดิมทั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการให้บริการประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องการขับเคลื่อนการบริหารราชการและการปฏิรูปประเทศปัจจุบันรัฐบาลมีกลไกคณะกรรมการขับเคลื่อนและปฏิรูปโดยมีรองนายก ทั้ง 6 ท่านเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินการกำกับดูแลตามสายงานอย่างไรก็ตามผมก็จำเป็นต้องขับเคลื่อนด้วยตัวเองนะครับโดย ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาติดตามงานของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะอาจจะต้องเป็นวาระสำคัญเร่งด่วนภายใต้การควบคุมของผมเองในฐานะนายกและหัวหน้าคสช.ซึ่งอาจจะต้องพิจารณาแก้ไขปัญหาข้อขัดข้องติดขัดทางด้านกฎระเบียบข้อบังคับกฎหมายโดยใช้มาตรการต่างๆและหากจำเป็นก็ใช้กฎหมายพิเศษมาตรา 44 ทั้งนี้ก็เพื่อให้นโยบายต่างๆเกิดประสิทธิผลโดยเร็วทั้งนี้ทุกเรื่องก็จะต้องเป็นไปตามกฎหมาย ผมมุ่งหวังแต่เพียงลดเวลาลดขั้นตอนทำให้เกิดความรวดเร็วสุจริตโปร่งใสในการดำเนินการโครงการต่างๆของภาครัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเบิกจ่ายงบประมาณที่ทำได้ช้าก็เพราะติดขัดกฎระเบียบต่างๆดังกล่าวไม่ใช่ประสิทธิภาพของราชการเขาอยากจะทำนะครับแต่มันติดข้อระเบียบต่างๆซึ่งเป็นกฎหมายเดิมๆอยู่ยังไม่ได้มีการปรับปรุงวันนี้เราจะต้องเร่งรัดการดำเนินการดังกล่าวให้ได้ในช่วง ที่กำลังจะเริ่มปฏิรูประยะที่หนึ่งนี้นะครับในเรื่องของขั้นตอนการทำงานการติดขัดกฎระเบียบข้อบังคับระยะเวลาที่ยืดเยื้อมายาวนานทำไม่ได้สักทีนะครับเราจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับผมก็เลยยกให้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้เกิดความเข้าใจร่วมกันก็คือการใช้เรือโดยสารในเส้นทาง สัญจรทางน้ำนะครับเพิ่มเติมผมทราบอยู่แล้วนะครับมีการใช้อยู่แล้วมีการเพิ่มเติมขึ้นตามคลองต่างๆแต่เส้นทางคลองผดุงกรุงเกษมนั้นผมต้องการให้เป็นเพียงสัญลักษณ์เพื่อจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นแรงบันดาลใจ ไม่มุ่งหวังไปกระทบกับเรื่องอื่นๆนะครับถ้าหากเราไม่คิดไม่ทำไม่เริ่มมันก็จะติดกับดักตัวเองปัญหาเดิมๆนะติดขัดเรื่องน้ำเสียติดขัดเรื่อง เปิดปิดประตูระบายน้ำก็มันวิ่งได้ตอนไหนก็วิ่งไปนะครับวันนี้ก็ หลายเส้นทางที่มีการใช้เรือก็น้ำก็ยังไม่สะอาด เท่าที่ควรอยู่แล้วนะครับวันนี้เราก็ต้องทำให้ได้นะจะเล็กจะน้อยจะใหญ่จะเล็ก นะเรือที่เรือนะครับ ผมว่าไม่สำคัญสำคัญให้มันวิ่งได้แล้วกันประชาชนที่ สนใจนะเขาสามารถจะเป็นทางเลือกในการสัญจรไปมาได้โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลาที่ การจราจรติดขัด หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเพื่อจะชมสองข้างทางบ้านเมืองเราสวยงามนะครับ แล้วก็น้ำที่ว่าก็ไม่ได้ อะไรสกปรกมากนัก นะก็ยังดูดีอยู่นะครับยังสะอาดอยู่กว่าคลองอื่นหลายคลองเพราะฉะนั้นปัญหาในเรื่องของการเปิดปิดประตูระบายน้ำปัญหาของการติดสะพานระดับน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้วิจารณญาณในการทำงานในการปฏิบัตินะครับผมไม่ต้องการไปจะไปตำหนิ หรือต่อว่าใครทั้งสิ้น วันนี้หลายอย่างนะครับเป็นการนโยบายเราต้องทดลองปฏิบัติให้ได้ก่อน หากมีปัญหามีข้อเสียหายหรือติดขัดก็แก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ยกเลิกไปก็แค่นั้นเองนะครับเป็นงานนโยบายนะครับหากมัวแต่รอกันรอกฎหมายรออะไรก็เกิดไม่ได้สักอย่างประชาชนก็ไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้เราเข้ามา2 ปีครึ่งแล้วหลายอย่างเราทำมาตั้งแต่ต้นนะครับตั้งแต่ปีแรกใช้เวลาปีครึ่ง โดยเฉพาะยิ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นการแก้ไขปัญหาเรื่องการอำนวยความสะดวกในการประกอบธุรกิจทั้ง10 เรื่องใช้เวลาทำประมาณปีครึ่งนะครับก็ทำได้ประมาณ 90% นะจนกว่าที่จะสามารถที่จะไปแข่งขันกับเขาได้นะครับจะยกระดับลำดับของประเทศเราให้ได้ เพียงเรื่องเดียวนะครับใช้เวลาปีครึ่งแล้วเรามีเรื่องที่ต้องแก้ไขปฏิรูปกันอีกเป็นสิบเป็นร้อยเรื่องนะครับนะเพราะฉะนั้นอะไรที่ทำได้เราก็ต้องทำให้ได้อะไรมันติดขัดก็มาบอกผมก็จะใช้ อำนาจที่ผมมีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโดยไม่พยายามไป ละเมิดกฎหมายอื่นนะครับกฎหมายมันคล้ายกันเองทั้งหมดนั่นแหละไม่มีการปรับปรุงไม่มีกฎหมายในเชิงบูรณาการไม่มีกฎหมายในเรื่องของการที่จะ อะไรทำให้เกิดความเข้าใจและมีการใช้จ่ายงบประมาณร่วมกันในกิจกรรมอันเดียวกันวันนี้กำลังแก้กฎหมายตรงนั้นอยู่นะครับเรื่องของการพรบการใช้จ่ายงบประมาณแล้วก็มีกฎหมายเรื่องของการบูรณาการ การทำงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกันนะครับคืออันแรกคือการปรับโครงสร้างการวางรากฐานให้แข็งแรงยั่งยืนด้วยกฎหมายและการปฏิรูปซึ่งอยู่ในสรชนะครับต้องใช้เวลา3วาระอีกอะไรอีกวันนี้ถ้าเรารออยู่สิ่งที่สองก็สิ่งที่ประชาชนคาดหวังมันก็จะไม่เห็นผลในทันทีถ้าเรารออันที่หนึ่งอย่างเดียวเพราะนั้นอะไรก็ตามที่ยังรออยู่แล้วไม่มีปัญหามากนักเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวผมเองได้นะด้วยอำนาจที่ผมมีอยู่นะครับทั้งนี้ก็ไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบกับใครทั้งสิ้น สุดท้ายนี้ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคม 2559 เป็นห่วงการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือที่เรียกว่าฟุตบอลยูโร 2016 ผมสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนเยาวชนได้มีการเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพชมกีฬาเพื่อความบันเทิงเพื่อการศึกษาแต่โบราณว่าไฟไหม้10 ครั้งไม่เท่าเสียพนันครั้งเดียวดังนั้นผมมีความเป็นห่วงเป็นใยลูกหลานเยาวชนเกี่ยวกับการพนันบอลและการกระทำผิดกฎหมายซึ่งอาจจะพลาดพลั้งโดยง่ายนะครับจากความรู้เท่าไม่ถึงการ อาจตกเป็นเหยื่อของการพนันจากความรู้สึกสนุกตื่นเต้นเพียงชั่วครั้งชั่วคราวหรือผลตอบแทนที่ล่อใจจนขาดสติขาดความยับยั้งชั่งใจส่งผลให้เสียการเรียนเสียอนาคตเสียสุขภาพเกิดหนี้สินพ่อแม่เดือดร้อนเกิดปัญหาทำร้ายร่างกายการคิดสั้นฆ่าตัวตายซึ่งถือว่าเป็นวงจรอุบาทนะครับในเรื่องการพนันเป็นต้นเหตุแห่งความเสื่อมทั้งปวง ผมได้สั่งการเน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งสถานศึกษาให้มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนเล่นการพนันนะครับแม้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุต้นเหตุต้องไปแก้ที่จิตสำนึกนะครับ เราก็จำเป็นต้องทำเพื่อหยุดพฤติกรรมของนักพนัน สำหรับมาตรการทางสังคม หรือการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองครูได้เอาใจใส่ดูแลให้คำแนะนำตักเตือนบุตรหลานนักเรียนอย่างใกล้ชิดเพื่อนเตือนเพื่อนสื่อมวลชนก็ต้องออกมาชี้ให้เห็นถึงผลกระทบของการพนันอย่างต่อเนื่องนะครับคือชักชวนให้คนดู ให้คนส่งไปปฏิบัตินะได้แต่ก็เตือนด้วยสิครับเตือนเขาด้วยว่าอย่าเล่นการพนันผมขอแค่นี้เอง นะเราจะต้องเข้มงวดกับผู้เล่นการพนันฟุตบอลเจ้ามือทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์หรือออฟไลน์ก็ตามเจ้าที่ก็ต้องระมัดระวังนะครับให้มีการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดเจ้ามือที่เปิดรับแทงผลฟุตบอล อาจจะต้องเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินอีกด้วยนะครับโดยอาจจะมีการยึดทรัพย์แก่ผู้กระทำความผิด ขณะเดียวกันผมอยากฝากไปถึงผู้ปกครองให้ช่วยดูแลบุตรหลานของท่าน ไม่ให้ลูกหลานเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพราะตัวผู้ปกครองอาจมีความผิดฐานปล่อยปละละเลย รวมถึงเยาวชนที่อาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับการพนันนั้น ก็อยากให้เลิกพฤติกรรมดังกล่าวนะครับเพราะอาจจะทำให้เสียประวัติและเสียอนาคตได้นะครับ สิ่งที่ผมกล่าวมาวันนี้นั้นเป็นอนาคตของประเทศทั้งสิ้นฝากความหวังฝาก ความเข้าใจและขอความร่วมมือกับคนไทยทุกคน ขอให้ทุกอย่างสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขวันหยุดสุดสัปดาห์สวัสดีครับ
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม
บ้านเมืองจะเดินต่อไป จะมีหวังได้ ด้วยสา